ถือว่าหัวใจจริงทั้งสองคนเลยนะ มันจริงๆครับคู่นี้
โอ้แพ้แบบนี้
โอ้โหนี่ลุ้นดูเดือดได้เลยถ้ามีดูเดือดนะ เดี๋ยวให้พรพิทักษ์เขาพัก
ไป
แป๊บหนึ่ง ให้หายใจหายคอสักนิด
น้องเป็นไงบ้างครับ
ไม่มีคำแก้ตัวครับ แพ้
ถือว่าพยายามทำได้ดีนะ จุดเปลี่ยนอยู่ที่ช่วงไหนครับที่ทำให้แพ้เนี่ยครับ
ล้มแล้วก็ซ้ำมา
โอ้ โหราคาได้เบียดไปเบียดมา มาแล้วนะเมื่อกี้นะ เออ จะตายหาอะไรเยี่ยแม่ง ไม่โดนถ้าไม่ล้มดอกนั้นเป็นไง
ถือว่าแข้งซ้ายของเรานี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะวันนี้พรพิทักษ์
ไม่โดน ถ้าไม่ล้มดอกนั้นเป็นไง
คิดว่าถ้าเกิดชุดนั้นปลายยกสี่ถ้าเกิดเราไม่โดนชุดนั้นนี่เกมจะออกมาในรูปแบบไหนน้อง
ก็น่าจะดีกว่านี้ ถ้าไม่ล้มลูกนั้นนะ
พอล้มลงไปดูเหมือนเราลุกช้าเป็นเพราะอะไรครับ
มันเขามันเขามันเข้านี่มาดีครับ
อืม
มัน
จุดจุดเปลี่ยนเกมที่น้องบอกเมื่อกี้จุดเปลี่ยนเกมคือตรงไหนนะที่เราล้มเหรอ แล้วมันมีลูกอะไร
ที่เขามา
อ๋อมีเข่าซ้ำมาอ๋อจังหวะนั้นก็คือทำให้เราแบบ
จังหวะนั้น ที่ทำให้ลูกช้าใช่ไหมตอนนั้น แล้ว
นี่คือจุดเปลี่ยนเกมนะ
แล้วก่อนที่จังหวะนั้นเราก็เตะซ้ายเตะแล้วพับเตะแล้วคาถือว่าบรรยากาศในเวทีถือว่าโอเคเลยนะ
มีแตกด้วยนะมีแตกด้วยรอไปเย็บเลย
เสียดายไหมครับน้องมีอาชีพทั้งหมดเท่าไหร่
แตกนิดหน่อยอะ แตกไหม
ไม่แตกไม่แตกนิดเดียว
อ๋อไม่แตกเหรอ อ๋อแผล
น้องเมื่อกี้บนล็อกมีอาชีพเท่าไหร่ครับ
ยกยกก่อนยกสี่มีห้าหมื่นครับ
ไปรอดูว่า
โอ้โห
ยกห้ายกห้ามาล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง คิดว่าถ้าเกิดยกยกยกสี่ช่วงปลายยกนี้เราไม่โดนเข่าตามน้ำจังหวะนั้นเกมเกมน่าจะดีกว่านี้ใช่ไหม มีโอกาสอยากแก้มือไหมน้อง
ได้ครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
ร้อยหกก็ได้
<laughs> แต่ก็สู้ได้ดีนะอาจารย์ทูล เราสู้นะ สนุกนะต่อยกันดูแม่ อ่ะน้องวันนี้ทำให้สำเร็จอยากพูดถึงใครบ้างครับน้อง
ครับก็ขอโทษทีมงานครับก็ขอโทษน้าอันครับ วันนี้วันนี้ทำให้ผิดหวังครับ
ถ้ามีโอกาสก็ขออีกสักไฟ ต่อต่อสองปอนด์เหมือนเดิมนะ เตะเกือบอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าจังหวะนั้นมันเกิดขึ้นมันเลยทำให้เราแพ้วันนี้ เสียดายไหม
เสียดาย
แต่ก็ยอมรับความพ่ายแพ้ใช่ไหมครับตรงไหนบ้างน้องที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขครับ
มือครับเดี๋ยวกลับไปแก้ไขมาสู้ใหม่ครับ
วันนี้ก็พยายามทำเต็มที่ อาชีพล้านกว่าได้เป็นตัวเลขไม่เป็นไรน้องเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้
ลากก่อนลาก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 
พิทักษ์สอทอถนอมศรีบางปูนะครับก็ถือว่าวันนี้นี่สู้ได้ดีจริงๆครับผม คู่เอก ศึกมวยดีวิถีไทยหกจิตเมืองนนท์วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า สุดมันจริงๆฮะ
อ่า